ทำอะไรครับออนไลน์ไอรอน อันนี้คือน้อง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 อามุย
เหมยเฮ้ยใจเย็นสิ
อาเหมยที
คุณจะเรียกชื่อผิดไม่ได้นะ
อ๋อเราก็ไม่รู้นี่ อันนี้เล่นเกมใช่ไหมหรือว่าทำงาน ทำงานก่อนนะครับแอบถ่ายเบื้องหลังนะสนุกก็จัด
ทำงานงานไม่ใช่งานทำงาน
โอเคโอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านร้านอะไรเขาเรียกว่าไตมนนะหรือว่าเฟสจากมันตะเลนะโอ้โหนี่คือเป็นหยก เป็นแสงอย่างหมดแล้วเนี่ย โอ้ยใหญ่เตี้ยหน้าวะ อันนี้คือเป็นหยกทั้งหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าขายชิ้นเท่าไหร่ไม่ตุ้ยตุ้ยเสียไหน
ผมจะเพราะว่านั้นเมื่อเมื่อมาถ่ายอันที่คลิปเจ้าในปัน
โอเคฮังเมื่อเป็นอะไร
ถ่ายคลิปเจ้าไหนเฮ็ดเป็นอันสั้นๆประมาณสิบวิเจ้าไหนก็ได้
อ๋อเอาปริชันนะปริชันได้ว่า อันไหนราคาคือคือ
อันนี้เรื่องราคาผมพูดจำนะ
ถามเธอเลยว่า
ผมต้องถาม
มันแป้งนะ
มัน แจ้งว่าคนว่า
ဘယ်လိုမျိုးတွေကိစ္စ
นี่เลย
กระผมเบี้ยไปเมย์แหละ <laughs> โอ้โหนี่ครับเรากำลังซื้อขาย
เนาะเอเอเตียเป็นลัน
အော်
คนเล็ก
ว่าเสียบเสีย เงี้ยที่
ตาหรือไม่มาท่าได้หาบ่เนาะ อ๋อนี่คือเขาขาย
ที่มาที่มาเวเวตอพี่บีเอ๊ะ เตียเตียเยอะเอ๊ะ
อืม
ตีตีตะลงเวตอพี่บีตอนนี้มาเต้นี่ตรงเลย
อืม
เตลงจนได้เดี๋ยวเดี๋ยวหา
มาตะคุอ่า
အဲသူကြည့်
เดี๋ยวก็เขาเขียนหนึ่งสองสามไม่รู้เนาะ
อ๋อ
อ่าเอาเอาเอาตัวแค่นี้เลยที่มาจะลง
မဟုတ်ဘူးလေအဲ့ဒါဖြတ်ပြီးသားလေ
มาเพียได้หาได้สิเนาะ
အဲ့ဒါကသူ့စ
เอามาเตอเอามาเตอก่อนเด้อ มาเตอเอาเป็นปิกกับซ้อไว้เนี่ย
อืม
ไอ้ก็ล็อกประตูไว้นะเดี๋ยวเราดูกัน แล้วก็จะซื้อแหวนมือเอออันนี้เราเพชรสีชมพูมีเนาะ
มันจะเทียบกันว่าเสียง
เสียงอ่ะ เจอทองด้วยไม่หูอ่ะ มาตัวน้ำหนักมาเหรอ นักมันมีหินน้ำอยู่เนี่ย
นั่นแหละใช่ไหม
อันนี้เป็นเสื้ออะไรเนาะ นี่คือเพชรพลอยจาก Tachileik นะครับผมตัวอาจจะมาจาก
มันตะเล
ที่อะไรก็เนี่ยมันตะเล
เขากันมันตะเลอ๋อมาแค่ตัวนะ นี่มันเลย อ๋อตาตามาเฮาเนาะ
ร้านเพชรพลอย
အဲ့ဒီကောင်က ဖြတ်တယ်
จาก Tachileik
လေအဲ့မှာ လေ
ร้านตัดผมสาวๆอยู่เนี่ย เฮ้ยตัดขนหูตั้งเนี่ยเหรอแก้วเหรอ
อืมมาจะลง
ဟုတ်တယ်ဟုတ်
เดี๋ยวกลับมาเขาจะแกงแกงเด้อ
อ๋อ อ๋อผมจะมาแค่ไทยอ่ะอ่ะว่าต้องจีเลย เอ๊ะมาท้อง
สวยงามมากนะผมท่านผู้ชมอยากได้ เพชรพลอยก็สามารถทักทายกับเพื่อนผมนะ
ในขณะ
เพื่อนผมทำธุรกิจ ขายเพชรขายพลอยนะแต่ผมไม่ค่อยได้ศึกษาเกี่ยวกับเพชรพลอยนะ อืมอย่างเราก็มึงอย่างนี้ เป็นรูปหัวใจ
အဲဟိုတုံး
<laughs>
ရှိတယ်ဟိုမှာအတွေးတွေပဲအတုံးကြီးကြီးတွေရှိတယ်
โอ้ตั้งได้มีอันใหญ่ๆไว้
เออใหญ่
เห็นไหมนะ โอ้ตึกเต็มถุงเต็มถุง
ตาใหญ่ใหญ่พี่บี
ဒီ တုံးကဒီတုံးမင်းမတွေ့သေးဘူး
ตอนใหญ่
โอ้เดี๋ยวมาจี้ไว้สิเด้อพามันตัวเองมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ဒါလည်းမင်း မတွေ့သေးဘူး
โอ้มันตัวใหญ่ๆมันเลยนี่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 
อืม ขายน้อย
ตาติดอยู่ลาวเนาะ เฮ้ยส่งมาใหม่มา นี่เพิ่งมาจากใหม่ๆนะจากมันตะเลนะโอ้โห <laughs> ตาเลียเนาะจอกเกตาเลีย เอาไว้โอ้โอ้โหนักเกินนักหนัก
Yeah.
โอ้เตเออเอตาเอเนาะ
ရောက်ရှိတယ်ထင်ပါ
อะไรจริงว่าเราผมดีล่ะเป็นกิโลครับ
ဟင်းလား
มาเสียจังเลย
မရှိဘူးစေကီလိုကြောမ ရှိ
สี่กิโลเจอล่ะ
ဒီမှာသေချာရှင်မမရှိ
หนูแม่มันเฉียงล่ะดีได้ไหมตะตรงตะตรงตะตรง
ဒီ ဒီ အကြည့် ငါမရှိဘူးဒီမှာလည်းတုံး ကြီး
โอ้ไม่
ถ้าไม่ใช่นะก็
อืมตะมีออกมาเนี่ยเนาะ
ဒီမှာလည်း
โอ้โห
อืม
ใหญ่เท่น่ะ อันนี้มันจะไหนได้ปั๊มเฮียได้ได้ราคามาก่อนเนี่ยหวยนึง
อ่า ลายมือหนู
มันเหมือนไทยป่ะ
อืม
เนี่ยเขาตัวเองชื่อเขียวเขียวอ่ะเนี่ย
อืม
โอ้เขียวนำก็มีราคากันแน่เนาะ
ถ่ายต้องเอาคลิปใหม่ๆ
อืม
ในตัดต่อได้เนาะเอาเอาเอาสั้นๆเนี่ยตีตีถ่ายเนี่ย
อืม อืม โอ้สีมันอยู่เนาะ
เอาเอาเอาสุมาตีในจำจำ มันรับเอา
ครับผมจะนั่งทันนะ โอ้โหนี่ครับเขาเรียกว่า Blue Diamond
มันจะเส้น
สีผ้าแน่นอนสีสีผ้าสีสีน้ำเงินนะ
สีเขียว สีเขียว
จะมีเครื่องเฮ็ดตั้งหลังแน่นอน
อืม
เขาบริการที่ไม่เฮ็ดด้วยเว้ยเนาะ เฮ็ดใส่จมือนะ เอามาปั่นเฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดยังเฮ็ดเหรอ
นี่จะอันนี้
ရှိတယ်သူ့အနေနဲ့သူရှိပြီးသားလေကွာဒီကောင်ကဘာလို့ဆိုဒီလိုမျိုးပေါ့
อืมอืม
ဘယ်အသားကြည်နေဖို့စဉ်းစားရမလေ
อืมอืม
နော်အရင်ကြီးကအသားကောင်းဖို့ပဲအသားကောင်းရင်မင်းလက်ကောက်တကွင်းရပတ်မိုက်ပြီလေ
ဟုတ်တယ်
อืมอืม
အင်းအတုံးကြီးကအဓိကလက်ကောက်ပဲ
เนี่ยถ่ายถ่ายเป็นกล้องแบบว่า อันนั้นอันนั้นไปต่อทางกันเนาะไม่ใช่กล้อง ဒါဝေဟိုစံခါလာဝေခါလာပဲစံခါမောလာ
အဲ့ဒါကဟိုခါဘာလဲမနာခေါ်
မနာလာ
ဘာမသိပါဘူးကွာ
မမနာ
အဲ့ဒါကိုဟာဘူးဟုတ် လေငါတို့ကသူများပို့လာတာဟုတ်တယ်
<laughs>
ปีนี้ได้มันที่เนาะ
ဘလောက် ဘလောက်ရောင်းလဲဆိုရောင်းပေးတာဒါ
ဒါဟို
อันนี้ในยากย่อยนะ
စံခါ ပါလေစံခါစံခါမောထင်းနေ
อ่าแต่เขาก็มีชื่อของเขานะครับว่ามาจากที่ไหนนะสังขาอะไรเราเราไม่รู้จักชื่อเลย เรารู้จักว่ามานามันดาเลหรือว่าอะไรสักอย่างนะ สีเหมือนกันเลยสีในตั้งในมันจะสีเขียวอะไรนะ
แต่กามันน่ะมันจังเต้าน่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นในเหลืองในเหลืองอ่ะนั่นน่ะมันจะเหลืองพวกน่ะตีตีเกตีเหลืองอ่ะมันเหลือง
สีแดงอะสีเขียวอะไรมีราคาเลยอันนี้มีราคาเลยสีสีแดงอะ
สีเขียวราคายังหรือในทองทองเลย
อ๋อ อืมอืม นี่นะสีเขียว อันจะได้ในมีหัวเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถองตัวด้วยว่าว่าได้ อืมบ่มีน้ำเหรอ เนี่ยกับปั่นปั่นนั่นออกแค่นั้นนะเก็ตข้างนอกเนี่ย
อืม
โอ้ยนี่มีน้ำมันนะ เรียบร้อยนะครับ
ဟိုတနေ့ကျွန်တော်ဟိုမစင်စားမျိုးအဲ့တဲ့တရောက်လေစေနာကီလိုကြော်သွားတယ်မှာလေဘက် ဘက်
ดู เนื้อมันเนี่ยอ่าเสียงอะไร <laughs> นี่ก็เรียกว่าเป็นแสงหรือเปล่านะครับผมจัดไป
မြေတော့ဟိုအ ကို မစင်စား ရလေ
เนี่ยมีเยอะมากครับเพชรพลอย
စင်စား မလဲ တဲ့စင်စားလို့မထွက်ဘူးအကိုစီလေအရင်လေးရိုက်ထားတယ်လေကျွန်တော်ဗီဒီယိုပြန်ကြည့်အော်အကိုစီအဲ့တဲ့ပြန်တော့ပြီ
อ๋อนี่ไงครับสนใจทักทายได้นะครับผมก็ขายทั้งหมดนะครับแต่ผมไม่รู้ราคาเพชรพลอยราคาเท่าไหร่นะครับผม
ဖ ယား ဖယားလို့ နေ
นี่ไงเนี่ยหรอเงินเก่าเนี่ย
မင်းဟိုရောဗီဒီယိုရိုက်ဒီဟာရိုက်တော့ဘယ်လိုအားကြည့်ပါ
โอ้ซีดีเหรอ อ่าเนี่ยเนี่ยโอ้โห
တန်ထုတ်ပြီး
အကိုထမင်းစားမလား
မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကငါဘုရားဆွမ်းလို့တင်ဟိုကောင် လေးပေးတာလေ
อ๋อ นี่นะครับก็เราไม่รู้นะครับไปมองมองมองยังไง
ဟုတ်လား
มัน <laughs> อ๋ออันนี้จะออกไปสี
အဲ
มีในกว่านั้นแน่นอน นี่สีลำๆนี่เป็นทางมันกันแน่ โอ้แน่แน่จำทางมันจำไม่ได้วะ นี่เป็นขี้ไงมันใช่สีลำเนี่ย
ปิดปิด
น้องแก้วอันสีลำเนาะขี้ขี้ขี้มันน่ะ
ไหน
อันลำลำนี่นะนะ
ลำลำเป็นเปลือกนะ
เปลือกมันเนี่ยเนาะ
เป็นเปลือกมันเนี่ย
ปิ้งชื่อวะ ดีมาก อันนี้บอลเล่งเดียวกันแล้วนะ
อืม
นี่เขาก็กำลังจะซื้อไปนะครับผม
သွားတယ်ပါတယ်တဲ့နော်
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
ခဏနေကုန်လိုက်ခဏ နေရလိုက်
ก็ รอติดตามชมแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวถึงแตก
စား
อย่าลืมมาอุดหนุนแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม <laughs> เพจฟอยจากมันดาเลมาขายที่ Tachileik นะครับชายแดน พม่ากับไทย
เป็กตาก็เป็กจะดูกันเว้ยกันเนาะ
ใหญ่เว้ยเนาะเราจะ
ตัวเซซันเป็นลมยาเว้ยเนาะตัวตะปอเว้ยจะเนาะโลเป้เมเอ็มเว้ย
ไปเลย กลางแสง
แต่เกเอ็มเว้ยมาเหมือนตีต้นมอดอ่ะต้นมอดอ่ะ
อ๋อต้นเต้าอะนะเนาะ
เออต้นเต้าเนาะ
เหมือนกันนะ
ဒါဒီကောင်ကပပုထုလို့ရတယ်လေ
อืม
อ๋อ
ပပုထုလို့
အကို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 ဆွဲတာ
ဟုတ်ဟိုမှာဆိုင်ဟို ကောင်လေးကို တော့လုတ်ခိုင်း
อ๋อใส่มาတော့ อ๋อ
เนี่ยมันชื่อ
အဲ
แต่ละอัตรานี่นี่เราก็เนี่ยเยี่ยมันละ
ဟုတ်တယ်
<laughs>
အဲကြောင့်လို့
อ๋อตุตุเมียเราเป้ละ
အဲ အဲဒီဒုံဖေးလေ
อืม
ก็อยากได้อยู่นะนี่นะ
ลูกแก้วอันถ่ายแบบโปรโมทจะในหมดถ่ายเนี่ย
อืม โปรโมทคนหนุ่มมีคนร้านไงไอ้เหี้ยคนร้านไง
เนี่ยด้านหลัวเขาถ่ายได้ในก้อยๆ เนี่ยพึ่งไว้ไหน
อืม
<laughs> มันมาก็เหลียวหมดนะ
ใช่ เสียงพึ่งนะ เออแล้วเรียบร้อยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไว้ถ่าย
เอซี่มามูมูเจียวก็ตัว
ถ่ายแบบสาวๆ
เอ เอ ซีซี
นี่ครับเราดูราคาน้ำมันแห่ง Tachileik กันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม นะก็จะเป็นร้านข้าวผัดเล็กๆข้างทางนะ เราเติมเองนะ
น้ำมันราคากันเหรอ
ซุปเปอร์แสง
นะ
โอ้ใส่สองกล้องนะ เป็นซุปเปอร์ปะ เออเติมไปเติมเติมไปนะ ข้าวเจ็ดเนาะ
ก็ก็ไหนนะ
สิบใช่สามสิบนี่เขาเจ็ด
อ๋อโอเค อันสีเขียวนะซุปเปอร์เนาะ
ซุปเปอร์สามสิบค่ะ
อันใส่ซุปเปอร์แก้วเลย
ยอมลงมาขึ้นหน่อยหรือว่ายอมน้ำมัน
รถปลารถปลาเอารถทั้งก้อยค่ะ
ยอม
ปลารถทั้งก้อย
อ๋อ
ขายดีอะน้ำมัน
มันเขาเขาหัว
ยอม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 มันอีกหนึ่งนะ
เออนั่นน่ะ
จะจะมันก็เป็นตัวในมันก็ซ้ำตัวราคาแต่ไหนก็มีเนาะ
ราคา
อ๋อจะจะอันนั้นกด
แล้วก็เขาเขาตัวจากคนอันที่เป็นมีเงินเขา
แต่มันก็เสียมัน
จะจะ
มันจะมีมีรถเบอร์เวมีเงินใส่น้ำมันก็มี
ที่ไหนอ่ะ
มีอ่ะมีอ่ะมีเหมือนเขาขอเนี่ยเนี่ยบ่ได้ไปเลยมั้ง มีสังเกตว่าผมเคยเขียวน้ำมันการอ่ะ ไปแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Tachileik นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
ป้าเขาเนี่ยคิดว่า
อ๋อ
เขาหลุดใจอันที่ปัญญาด้วยนะ
เรียบร้อยเลยนะครับ
มันเรามาพอเพียงอยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยน
จะ
มันมีหลายอย่างรูปแบบ
จะจะเขาหลูเห็นเขาหลูเห็นผู้อันที่ อ่าเจอลูกค้ายอมจะไหนนะ
จะจะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย เมือง Tachileik
เขาอยู่ไหนอยู่แล้วได้ห้าบาท
แล้วก็มีหลายแบบมากครับที่ร้านนี่นะร้านนี้ขายถูกที่สุดแล้วมีน้ำมัน แอลกอฮอล์ทั้งหมดเมื่อ
เขาหลูลืมลืมจ้ามันที่
แลกตังค์ตรงนี้นะครับก็สามารถมาแลกตรงนี้ไม่รู้ว่าให้ถ่ายหรือเปล่า เขากลัวนะเราก็ไม่กล้าถ่ายเหมือนกันนะครับผม นี่คือธนาคารแอบถ่ายทางหลังอ๋อไปเลยเราไปเที่ยวตลาดท่าล้อโอ้โห
เอาล่องว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดท่าล้อนะครับ
หนักสมองกับเยอะนะ
นี่เสียงเหรอ
ได้นะ จากก็หนอ เขาขยะไว้
ติดติดตัวแน่มั้ยกัน
อ่า
คือเราคือ
เอา
ซื้อเม็ดทานตะวันไป โอ้โหช่วงหนาวแล้วครับสาวๆมาซื้อผ้าห่มเยอะมากนะครับนี่ เราก็ไม่ได้มา Tachileik นานนะครับเกือบสองปีกว่านะครับผมอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ
ไม่ได้ค่ะคานาดา
<laughs> ได้หาสิบบาทได้นำนะ
ฮะ
รู้สึกกันห้าสิบบาทได้
ไหน
เดี๋ยวก็หลายห้าสิบ
ฟัง
พาวนะ
มาสมองเนี่ยเจ้าอัน นั่นเดียเนี่ย อันนั้นสมุนสมยามีอะไรกัน
เนี่ยอันนี้ก็ร้อยอันนี้ร้อยซาว กันนะ
เหมือนกันเนาะ
ที่พ่อพยายามหมักสมองไว้
<laughs>
อยากเอามาเลย
เหมาเตอกันเมื่อเมื่อเมื่อเอาทางทำก็มาซื้อบอกมา
<laughs>
กินได้แล้วมาได้ก็
เอาเอาเลย เนี่ยช้างนะ
โอ้มานั่งไงเนาะ
พันดีซีเนียเปียวหัว โอ้
โอ้มีผ้าไม่เอาเนาะตลาดตลอดนะ เมื่อไหร่หรือว่าขังก็คือที่ในไปกันนะ
พอแล้ว กูน่ามันก็ได้หวยกันนะ
กับ นะ
เดี๋ยวมันก็รัก
จ่ออ่ะ
อืม
มันก็แล้วนะ
เออ ไปคนนะ
กาเนี่ยแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกอ่ะ
เออหกพันเนี่ย อะไรเนี่ย เอาไปล่ามัน เสียสองเลยกันน่ะ ได้ปะ
มา
เอาก็หวย มันกินได้ป่ะจะปฏิตัวมาเส้น
ในโคไซนะไซใส่ช็อกโกแลต
นะ มันเป็นมันก็
โอ้ยมีสาวมาซื้อมาเนาะมองลงปุ๊บไป
เขาห้ามาไกลน่ะนะ
เราจะพาสาวมาเที่ยวท่าล้อ อะไรกับพูดพูดเนี่ยพูดเนี่ย
นั่นแหละ
สังเกตได้เทิงอ่ะมันผมมีเฮียง
เออก็กูไม่ไงหลังกันเลยยัง ก็จักไงไงหลังอ่ะ
จึ้งเลยนะ